สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เฮาก็มาอยู่ที่หนองปลา วันนี้อากาศดี ลมหนึ่งลมสอง แดดกำลังเริ่มออก เฮาก็สิลง เฮาก็สิไปตกปลา ไปเบิ่งบรรยากาศข้างหนองปลาจักคราวหนึ่งเนาะ ไปเบิ่ง โบมีลมเลย อากาศดีแฮง
แต่ว่าสิได้ปลาบ่มื้อนี้ มื้อนี้สิได้ปลาบ่ ไปลองหาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มื้ออากาศดีๆ มื้อนี้กับมื้อฝนตก มื้อใดสิหมาน มื้อนี้ก็มานอนเฝ้าหนองปลาแต่เมื่อคืนนี่เนาะ นอนเฝ้าหนองปลาเมื่อคืนนี่พี่น้อง เมื่อคืน หาก็นอนตื่นนี่
อันนี้ก็หม่องกางเต็นท์เนาะจ้ะนี่ ให้เขาให้กางเต็นท์ได้นี่ โอ้ แดดท่วมละออก ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าเนาะจ้ะ 6 โมงเช้า คนก็เริ่มหลั่งมาตกปลา โอ้ย อากาศไหม บรรยากาศ โอ้ย มาคนเดียว เกาะนี่ นก โอเคเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแอนลงไปตกปลากับพิธีกร 8 โมงแล้ว ได้เวลาปลาจะกินเหยื่อแล้ว
ฝรั่งมันลงมาหมดเอามายืนใกล้เลย
บรรยากาศตกปลาลมเริ่มมาแล้ว เซียนดีว่า ลมมาแล้วปลาสิกินบัด8 โมงตรงว่าซั่น
เอาอีกแล้ว
ถ้าเบิ่งว่า8 โมงตรงแล้วตอนนี้คือยังบ่กินอยู่
กิน
<laughs>
เบิ่งสิโซ่ให้เบิ่ง
โซ่ให้เบิ่ง 8 โมงตรง ได้แล้วได้แล้วปลากินเนื้อแล้ว เอาให้มันได้เด้อ อย่าให้มันหลุดเด้อ เดี๋ยวเขาสิหัวขวัญเด้อ ถึงเวลาสลุกแล้ว 8 โมง 10 นาที โอ้ย อึบอึบอึบเรียบร้อย ดีได้ปลาแล้วจ้า เอา ส่วนเอาส่วนเอา หลุดซะเนาะ ว้าว จ้าหนึ่งตัว คุณสามี ได้อีกแล้วเอาจังไรเฟชชั่นกระตกน้ำ <laughs> โปรเฟชชั่นนอลซานพี่ดีได้ปลาอีกแล้วจ้า สำเนียงก่อนเนาะจ้า